ใครทำอะไรไว้นะครับไม่ต้องรอผลกรรมยันชาติหน้า นะครับไม่ต้องรอผลกรรมยันชาติหน้าเลยครับ ผลกรรมเห็นกันชาตินี้เลยแหละครับแล้วก็เห็นกันไวมากนะครับต้องบอกเลยว่าเวรกรรมเนี่ยเห็นกันไวมากสิ่งไหนที่คุณทำอะไรเอาไว้นะครับสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ผิดหรืออะไรก็แล้วแต่แหละมันส่งผลทันทีคุณไม่ต้องรอเวรกรรมนะครับให้มาถึงชาติหน้านะครับมันเห็นกันชาตินี้แหละเห็นกันแบบจะๆเห็นกันแบบ 4G 5G ไปเลยนะครับต้องบอกเลยเวรกรรมเนี่ยเห็นกันแบบ 5G ไปเลยนะครับล่าสุดนี้นะครับก็คือเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับอยู่ในกระแสก็คือข่าวเรื่องของเรื่องหลวงปู่แสงนะครับหลวงปู่แสงที่มีหมอปลาบุกเข้าไปนะครับบุกเข้าไปแล้วก็เพื่อจะจับท่านนะครับแล้วก็บุกเข้าไปเพื่อจะนี่แล้วก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้านั้นก็มีการนะครับหมอปลาบอกว่า <coughs> ไม่มีหลักฐาน นะครับก็เลยต้องการหลักฐานนะครับก็เลยให้ คนเข้าไปนะครับคนเข้าไปแล้วเพื่อจะถ่ายวิดีโอเก็บหลักฐานนะครับบอกว่า ไม่ทีแรกบอกว่าไม่มีหลักฐานแต่ต้องการหลักฐานก็เลยไปสร้างหลักฐานซะนะครับเอาง่ายๆคือไปสร้างหลักฐานนั่นแหละครับเพื่อจะจับสึกหลวงปู่ให้ได้นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีนักข่าวคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคนเข้าไปนะครับเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นก็คือเข้าไป ทำให้เข้าไปหาหลวงปู่อะแล้วทำให้หลวงปู่อันนี้เพื่อเอาเป็นหลักฐานจะสึกหลวงปู่ให้ได้นะครับจะสึกหลวงปู่ให้ได้ผลสุดท้ายนะครับออกมาแล้วครับว่า ภาพนั้นก็คือเป็นภาพของน้องนักข่าวคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในช่อง Workpoint อันนี้เอ่ยชื่อได้เลยครับว่าอยู่ในช่องนี้เพราะว่าทางช่อง Workpoint เองก็ออกมายอมรับแล้วนะครับว่าเป็นนักข่าวช่องนั้นจริงๆและที่สำคัญนะครับทีแรกเลยเนี่ยก็คือว่า คงจะเป็นเครื่องหลองคลิปธรรมดาที่ว่ามีการใช้วาจาไม่ดีใช้ท่าทางไม่สุภาพอะไรเงี้ยก็โดนลงโทษแค่พักงานแบบไม่มีกำหนดแต่ผลสุดท้ายล่าสุดเนี่ยนะครับล่าสุดที่ออกมาเนี่ยก็คือหมอปลาออกมาบอกเองว่า ไม่มีหลักฐานพอไม่มีหลักฐานก็เลยทำการหาหลักฐานนะครับก็คือหาหลักฐานหรือสร้างหลักฐานผมก็ไม่รู้นะแต่ต้องการหลักฐานก็เลยให้ นักข่าวคนนี้เข้าไปแล้วก็อัดคลิปเอาไว้ซึ่งพอเรื่องนี้แพร่ออกมาปุ๊บทางต้นสังกัดคือ Workpoint นะครับทำการปลดฟ้าผ่านะครับนักข่าวคนนี้ทันทีนะครับปลดฟ้าผ่าทันทีเลยครับปลดฟ้าผ่าทันทีก็คือสรุปก็คือนักข่าวคนนี้ตกงานแน่นอนแล้วครับปลดฟ้าผ่าทันทีกับเหตุการณ์ที่กระทำแบบนั้นเพราะจริงๆผมก็บอกจริงๆว่าถ้าวันนี้นะครับคุณจะไปจับนะครับจับก็ต้องมีหลักฐานให้ชัดเจนไม่ใช่ไปสร้างหลักฐานขึ้นมาเองหรือไม่ใช่ไปตั้งรอเพื่อให้ได้หลักฐานขึ้นมาอันเนี้ยผมถือว่าไม่โอเคเลยมันไม่สมควรแต่ถ้าคุณมีหลักฐานชัดเจนว่าพระคนนี้ทำผิดจริงอันนี้ทำผิดจริงแล้วเอาหลักฐานนั้นอะหลักฐานที่คุณไม่ได้เป็นคนทำขึ้นมาเองอะแล้วเอาไปจัดการนะครับไปจัดการไปสึกไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วย แต่ การที่คุณบอกว่าคุณไม่มีหลักฐานและคุณต้องการหลักฐานโดยคุณสร้างหลักฐานขึ้นมาเองแบบนี้ผมถือว่าสร้างหลักฐานขึ้นมาเองนะ สร้างหลักฐานขึ้นมาเองนะ ถูกต้องไหมฮะเพราะคุณเอาผู้หญิงเข้าไปล่อแล้วก็ตั้งกล้องเพื่อจะเก็บหลักฐานมันไม่ใช่หลักฐานที่มีการกระทำจริงๆถูกต้องไหมหลักฐานที่มีการกระทำจริงๆถ้าอันนั้นนะโอเค ผมโอเคเลยแต่การกระทำแบบเนี้ยผมถือว่าคุณสร้างหลักฐานเท็จเลยนะคุณสร้างหลักฐานเท็จนะ คุณกำลังสร้างหลักฐานเพื่อจะสึกพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเหรอ อันเนี้ยประชาชน ไม่ยอมรับแน่นอน ทีแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยหมอปลาคงเข้าไปแหละคงไม่รู้ คงจะเรียกว่าเข้าไปด้วยความไม่รู้ว่าท่าน ป่วยหรือว่าท่านอะไรเงี้ยเข้าไปเพื่อจะไปสอบถามอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ความแต่ผลสุดท้ายที่ผมบอกเลยนะวันนี้ผม ตัดสินเลยว่าหมอปลาทำไม่ถูกและไม่ชอบเอามากๆก็โดยคือหมอปลาเป็นคนมาบอกเองว่าไม่มีหลักฐานแต่ต้องการหลักฐานก็เลยสร้างหลักฐานขึ้นมาโดยการให้นักข่าวเข้าไป หาหลวงปู่แล้วอัดคลิปนี่คือการสร้างหลักฐานนะครับเพื่อเอาผิดหรือเพื่อจะสึกหลวงปู่แสงมันใช่เหรอครับการกระทำแบบนี้มันใช่เหรอครับ เข้าใจครับว่าคุณอยากจะปกป้องศาสนาคุณอยากจะไปจับพระพวกนอกรีตคุณก็จับพระนอกรีตไปสิแต่ไม่ใช่สร้างหลักฐานเพื่อจะยัดความผิดให้กับพระ อันนี้ผมไม่เห็นด้วยเหมือนกัน ผมสนับสนุนนะที่คุณจะไปจับพระพวกพระนอกรีตพระทำไม่ดีพระที่ทำผิดวินัยโอเคแต่คุณจะมาสร้างหลักฐานเพื่อจะไปจับพระมาสึกอันนี้มันคือการยัดเยียดข้อกล่าวหานะครับ มันคือการสร้างหลักฐานเท็จนะครับ มันคือการสร้างข้อมูลที่ไม่ได้เป็นความจริงครับข้อมูลที่คุณสร้างขึ้นมาเองเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกเป็นการยัด นะครับยัดข้อหายัดความผิด เพื่อจะสึกพระ และแถมที่เป็นสึกพระผู้ใหญ่ ที่ทุกคนเคารพนับถือ อันนี้ไม่ใช่ละครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าวันนี้นะครับคนที่ทำแบบนี้ก็ได้รับการลงโทษไปแล้วหนึ่งก็คือโดนปลดนะครับ โดนปลดฟ้าผ่าเลยแล้วหลายๆคนมาบอกเฮ้ยหมอปลาออกมาขอโทษแล้วเนี่ยทำไมจะให้โอกาสไม่ได้อะไรไม่ได้เหรอทำไมไอ้นี่ถ้าผมบอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องแค่ยังไม่ได้ออกมาตรงนี้การให้อภัยอ่ะโอเคเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดแบบนี้การสร้างหลักฐานเท็จแบบนี้การสร้างข้อมูลแบบนี้นะครับการที่จะเอาข้อมูลที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเองอ่ะเพื่อไปจะไปสึกพระแบบเนี้ยอันเนี้ยผมถือว่าให้อภัยไม่ได้ครับ ให้อภัยไม่ได้เพราะมันเป็นการทำผิดอย่างร้ายแรงถูกต้องไหมเป็นการทำผิดอย่างร้ายแรงเลยนะ เพราะถือว่าทำหลักฐานเพื่อให้คนอื่นได้รับผิด มันผิดมากเลยนะครับผิดมากเลยครับเพราะฉะนั้นก็ว่ากันไปตามกฎหมายครับงานนี้ผมบอกเลยว่า หมอปลาเองนะครับก็ต้องรับโทษตามกฎหมายไปครับเพราะเป็นการสร้างหลักฐานเพื่อจะเอาผิดคนอื่นสร้างหลักฐานให้คนอื่นได้รับโทษอันนี้คือความผิดแน่ๆครับ